เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาเช็คความพร้อมของขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ก่อนที่วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ช่วงเวลา สิบเก้า นาฬิกาขุนพลกิเลนผยองต้องออกไปเยือนทีมราชบุรีมิตรผลที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีนะครับฤดูกาลที่แล้วขุนพลกิเลนผยองสามารถบุกมาเอาชนะคว้า สาม คะแนนจากสนามกีฬากลางราชบุรีไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์จากการทำประตูในครึ่งเวลาแรก มาริโอยูรอฟสกี้และช่วงครึ่งเวลาหลังจากธีรศิลป์แดงดานะครับ หลังจากที่เกมกับสงขลายูไนเต็ดในฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้มีผู้เล่นกิเลนผยองสามรายด้วยกันในการติดโทษแบนคือดัสกรทองเหลากัปตันทีม ปิยพลผานิชกุล และก็อาทิตย์ดาวสว่างนะครับนัดนี้ทั้งสามคนจะกลับมามีชื่อเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงได้แล้วนะครับ ส่วนผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บรบกวนนะครับที่ลงไม่ได้เลยอย่างธิติพันธ์พ่วงจันทร์ อนุวัฒน์อินยินและเคลตันซินวานั้นก็ต้องรออีกสัก สองถึงสาม เดือนละครับ จะเห็นพวกเขากลับมาวิ่งวอร์มในสนามแล้วก็ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แต่ว่าในส่วนผู้เล่นที่ ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนเล็กๆน้อยๆอย่างกวินธรรมสัจจานันท์มาริโอยูรอฟสกี้สลาวุธมาสุขสุริยาสิงห์มุ้ย คิมดองจินเอลิกพาทลูผู้เล่นเหล่านี้อยู่ในขั้นตอนของการเช็คความฟิตก่อนที่จะลงสนามในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ถึงอย่างไรถ้าเกิดนักเตะหลายต่อหลายคนไม่สมบูรณ์แต่ก็ไม่ควรจะเสี่ยงนะครับเพราะว่ากลางสัปดาห์จะมีฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเกมยองของเราจะพบกับทีม บี ซี เทโรที่สนาม เอส ซี จี Stadium หลังจากนั้นอีก สองสาม วัน โปรแกรมลีกก็มาเร็วซะเหลือเกินนะครับเตะกันต่อเลยละครับกิเลนผยองต้องออกไปเยือนทีมบางกอกกลาส เอฟ ซี ที่สนามลีโอสเตเดียมนะครับเรียกว่าเป็นสามเกมวัดใจ ทั้งสามเกมขุนพลกิเลนผยอง ต้องเล่นฟุตบอลอย่างละเอียดมีสติมีความอดทนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำจากสามนัดหลังจากนี้นะฮะโอกาสในการไล่ล่าแชมป์ฤดูกาลนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่ จะฉีกหนีคู่แข่งแล้วก็รักษาตำแหน่งจ่าฝูงเอาไว้ได้แบบห่างๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่หนักนะครับแต่ว่าทางสตาฟโค้ชเองน่าจะมองเกมต่อเกมไว้ก่อนนะฮะนัดเยือนราชบุรีผู้เล่นคนไหนไม่สมบูรณ์ก็อาจจะมีการ rotation นักเตะเยาวชนลงมาสร้างสรรค์ผลงานนะครับเพราะว่ากุนซืออย่างดากันพาราจิสเนี่ยเน้นในเรื่องของแท็กติกมากกว่าความเป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับ ซึ่งวันนี้เมืองทองทีวีของเราเองก็มีบทสัมภาษณ์ของพี่การจันรัตน์ผู้จัดการสโมสร กิเลนผยองของเราที่จะมาพูดถึงความพร้อมของขุนพลกิเลนผยอง ในการออกไปเยือนทีมราชบุรีในวันพรุ่งนี้ครับ
ความพร้อมของ นักเตะนะครับพี่การก่อนที่จะไปเยือนทีมราชบุรี น่าจะมีนักเตะที่มีการบาดเจ็บกลับมาได้บ้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็นักเตะที่พ้นโทษแบนกลับมาก็กลับมารับใช้ได้เหมือนเดิมก็คือไม่ว่าจะเป็นดัชกรทองเหลานะครับอาทิตย์ดาวสว่าง ปิยพลมันเทาแต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องเช็คอาการบาดเจ็บของทาง มาริโอยูรอฟสกี้นะครับแล้วก็ที่เหลือผู้เล่นต่างชาติอีกสองคนก็ไม่ว่าจะเป็นอิลิกพัทลูแล้วก็คิมดองจินนะครับว่าว่ามีความพร้อมได้แค่ไหนแล้วก็ที่สำคัญอีกคนก็คือสลาวุธมาสุขที่มีอาการบาดเจ็บอยู่
ถือว่าเป็นงานยากไหมครับในการที่จะออกไปเยือนทีมราชบุรีเพื่อคว้าสามคะแนน
อย่างที่บอกครับการไปเยือนทีม ไหนตอนนี้ก็ยากทั้งนั้นโดยเฉพาะทีมราชบุรีที่มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งนะครับในลีกปีนี้ก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขามีความแข็งแกร่งได้แค่ไหนในในส่วนของตัวผู้เล่นแล้วก็การวางแผนแท็กติก และรวมถึงผู้เล่นต่างชาติที่มีความแข็งแกร่งมากเพราะนั้นงานนี้ไม่ใช่งานง่ายแน่นอนที่ว่าจะออกไปเก็บสามแต้มในบ้านเขา
ดาแกนเองเขารู้โจทย์ใช่ไหมครับว่าทีมราชบุรีเป็นทีมที่เคยบุกมาชนะเมืองทองถึงบ้านเราแล้ว แล้วก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างที่จะดี
ครับก็มีทีมงานได้ได้ได้ส่งในเรื่องของตัวสเกล นะครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดของเกมแต่ละเกมที่เขาเล่นมารวมถึงเกมนัดล่าสุดที่เล่นลีกคัพกับทีมบุรีรัมย์ซึ่งก็ก็ได้เห็นในแนวทางการเล่นแล้วก็จุดแข็งจุดอ่อนของทีมมาแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าการประชุมแผนงานที่จะเล่นกับเขาจะเล่นยังไงแล้วก็จัดตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามเพื่อที่จะเล่นได้ตามแท็กติกที่โค้ชวางไว้
เนื่องจากผู้เล่นหลายต่อหลายคนน่าจะยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่จะได้เห็นโอกาสของผู้เล่นดาวรุ่งสลับสับเปลี่ยนไหมครับ อย่างเกมที่แล้วศิวกรก็เล่นได้ดีกสิเดชก็เล่นถือว่าใช้ได้
ครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอย่างที่ผมบอกครับว่า ทางโค้ชดราเก้นเนี่ยให้ความสำคัญทางด้านแท็กติกมากเพราะฉะนั้นถ้าผู้เล่นคนใดที่ลงไปเนี่ยจะต้องทำตามแท็กติกที่วางไว้อย่าง รัดกุมนะครับแล้วก็มีสมาธิตลอดกับเกมในส่วนของแท็กติกที่โค้ชวางไว้เพราะฉะนั้นในส่วนของการที่จะเลือกผู้เล่นลงสนามเนี่ยนอกจากเป็นผู้เล่นที่มีความฟิตที่ดีที่สุดแล้วมีความสามารถแล้วก็ต้องเป็นผู้เล่นที่เข้าใจในแท็กติกที่เขาวางไว้ด้วยนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะสามารถเก็บสามแต้มนอกบ้านกับทีมอย่างราชบุรีได้
ผู้รักษาประตูครับกวินอาจจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ว่าเปลี่ยนเป็นวิษณุศักดิ์เนี่ยไม่ต่างกันเลยใช่ไหม
ก็แมตช์ที่แล้วก็เห็นแล้วก็ทั้งฤดูกาลวิษณุศักดิ์ก็ พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า เมื่อเขาลงเฝ้าเสาประตูเมื่อไหร่นี่ก็สามารถที่จะช่วยทีมได้เยอะหรือรวมไปถึงแมตช์ที่เราเคยไปเจอกับ บี บี ซี ยู เขาก็เป็นคู่ที่เซฟจุดโทษผมเชื่อด้วยว่าเรื่องประสบการณ์ด้วยความเก่าของเขาและทักษะความสามารถของเขาซึ่ง ผู้โค้ชประตูคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยชมไม่ขาดปากว่าทั้งสองคนนี้ถือว่าไม่ต่างกันเลยนะครับในการที่เขามาเริ่มฝึกซ้อมเขารู้สึกว่า แต่ละคนดีไปคนละอย่างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาเชื่อว่าไม่ว่าใครลงเฝ้าเสาเนี่ยสามารถที่จะไว้ใจได้และก็สามารถทำงานแทนได้อย่างแน่นอน
ครับผมมองเกมต่อเกมนะครับพี่การเพราะว่ากลางสัปดาห์ก็มี บี ซี เทโรรออยู่ ถือว่าหนักทั้งสอง ทีมที่จะต้องเจอเลยนะฮะแต่ว่าเป้าหมายคือยังไงก็ต้องมองณตอนนั้นแล้วก็คว้าสามคะแนนในเกมราชบุรีให้ได้ก่อนใช่ไหมครับ
สามแมตช์นี้คือสามแมตช์ที่สำคัญครับสำหรับการโควต้าในการลุ้นแชมป์ของเมืองทองนะครับสามแมตช์นี้ผมมองว่าแมตช์นี้แล้วก็แมตช์หน้า สำคัญมากรวมถึงแมตช์ต่อไปที่ต้องเจอกับ บี จี ด้วยสามแมตช์นี้สำคัญหมดเพราะนั้นผมมองว่าถ้าเราอยากที่จะ คว้าถ้วยแชมป์ปีนี้นะครับสามแมตช์นี้จะต้องมีแต้มที่เป็นกอบเป็นกำพอสมควรที่จะได้ตัดสินตอนปลายฤดูกาลได้อย่างที่ผมบอกครับทุกครั้งที่เราไปเยือนนะครับทุกครั้งที่เราไปเยือนไม่ว่าจะมากหรือน้อยที่กองเชียร์เราไปเราจะได้ยินเสียงเขาตลอดเก้าสิบนาทีเพราะฉะนั้นผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในแมตช์เนี้ยซึ่ง อยู่ในเส้นทางฮาริโหดที่จะลุ้นแชมป์ปีนี้เนี่ยเป็นสามแมตช์ที่สำคัญแมตช์นี้เริ่มจากแมตช์แรกเนี่ยอยากให้กองเชียร์ทุกคนนะครับไปช่วยเปล่งเสียงให้กำลังใจนักเตะเราที่ไปเยือนเขาแล้วก็ คว้าคะแนนสำคัญกลับมาให้ได้เพื่อลุ้นแชมป์ได้อย่าง แน่นอนปีนี้ครับ
ก็เรียกว่าทีมราชบุรีนั้นเล่นในบ้านถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งพอสมควรเลยล่ะครับ แล้วก็ ฤดูกาลนี้พวกเขามีทีมเวิร์กมีวิธีการเล่นที่ตื่นตาตื่นใจ และก็เป็นทีมที่เอาชนะด้วยยากที่สุดทีมหนึ่งเลยล่ะครับ แต่ว่าดาแกนเองก็มีโจทย์อยู่ไม่มากนะครับสำหรับเกมนี้ถ้าเกิดจะต้องการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ เกมนี้เป็นเกมแรกของเกมยากๆต้องคว้าสามคะแนนออกจากสนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีให้ได้นะฮะ แฟนคลับกิเลนผยองท่านไหนที่ว่างเว้นจากการทำงาน หรือว่าอยู่ในจังหวัดระแวกใกล้เคียงจังหวัดราชบุรีก็อย่าลืมมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรากันเยอะๆด้วยนะครับ เสียงเชียร์ของพวกท่านจะเป็นพลังให้ขุนพลกิเลนผยองของเราแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมา แล้วก็คว้าสามคะแนนกลับไปยังสนาม เอส ซี จี Stadium ของเราให้ได้นะครับ มาช่วยเชียร์กันเยอะๆนะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกา เจอกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีครับ